ขอบคุณจริงๆค่ะสำหรับเสียงตอบรับมากมายในวันนี้ เราสร้างนวัตกรรมเพื่อแก้ปัญหาผิวเสื่อมได้สำเร็จ วันนี้เรามาฟังเสียงจากบางส่วนนะคะ ที่หาวิธีการดูแลแก้ปัญหาผิวมาทุกวิธีแต่ยังไม่ตอบโจทย์ จนกระทั่งได้มาเจอกับ YSKIN
โจทย์เลยก็คือเป้ตั้งต้นไว้แต่แรกแล้วว่าต้องเป็นสกินแคร์ที่ทุกคนใช้อะแล้วเห็นผลลัพธ์จริงๆ
ก็คือสุดท้ายแล้วก็เลยเนี่ยได้เป็นเจ้าตัว YSKIN กลับมา
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือได้เป็นตัว YSKIN นะคะ
ผิวลอกอะค่ะ ก็เริ่มไม่ลอกแล้ว มันดีมากเลยอะ
จากผิวที่มันสักๆค่ะ มันเนียนมันนุ่มอะมันเด้งๆ
ผิวมีปัญหาค่อนข้างเยอะฮอร์โมนผู้หญิงมันเปลี่ยนวางแผนตัวเองว่าจะไปทำโบท็อกซ์แต่พอมาใช้ตัวนี้ก็คิดว่าคงจะไม่ต้องไปแล้วแหละมันดีขึ้นนะคะ
ริ้วรอยอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มจางลง
ฝ้ากระหายไปเลย
ไปทำอะไรหน้าดูเด็กลงนะครับ
หน้าใสขึ้น
แล้วก็รูขุมขนที่เคยแบบกว้างก็กระชับมาก
จุดด่างดำจางลง
ดูใสขึ้น
หน้าไหม้ทั้งแถบเลยไปเลเซอร์ไปอะไรมาหลายอย่างไม่หาย พอเขามาแนะนำครีมตัวเนี้ยก็ลองใช้ดูมันก็จะหายไปไม่มีการรอยไหม้อะไรเลย
กระนี่จาง
ผิวหน้าเนี่ยเนียนขึ้น
รอยดำๆนะคะ มันก็เริ่มหายไป
จากที่หน้ามันเยิ้มมากๆ มันเริ่มมันน้อยลง สิวก็น้อยลง
ผิวเนี่ยชุ่มชื้นนะคะ
แต่งหน้าติดขึ้น
ผมประทับใจมากครับ หน้านิ่มครับ หน้านุ่มครับ
ตัวเดียวนี่แหละบำรุงผิวหน้าเราให้ไม่มีริ้วรอย
ใช้ไปรู้สึกว่าเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน
หลังคลอดปัญหาผิวต่างๆ ก็ดีขึ้นมา
ไม่มีเวลาแม้กระทั่งดูแลตัวเอง ต้องบอกตรงๆว่าไม่ค่อยได้เชื่อถือกับครีมออนไลน์ ต่อมาได้รู้จักกับ YSKIN พอใช้ไปสัปดาห์แรกเนี่ยรู้สึกเลยว่าผิวมันชุ่มชื้น แบบที่ไม่เคยรู้สึกมาหลายปีแล้ว จุดด่างดำฝ้ากระมันดูไม่ชัดเหมือนแต่ก่อน ประทับใจกับตัวผลลัพธ์ต่างๆ
ผิวกระจ่างใสรูขุมขนที่กระชับขึ้น แนะนำเลยค่ะ ครีมตัวนี้นะคะ YSKIN
ฝ้าเยอะมาก แล้วก็มีความทุกข์ใจมาก จนมีน้องคนหนึ่งมาแนะนำ Top Secret ใช้แล้วมันแก้ปัญหาที่ต้นเหตุจริงๆ
เป็นผิววัยทองที่เขาบอกว่ากู้คืนยากมากผิวแห้งขาดความชุ่มชื้น และผิวที่ยุบตัวลงอย่างเห็นได้ชัด Top Secret Sleeping Mask เอาอยู่ค่ะ
ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันเกินคาดมากๆ
และก็มีการันตีรองรับ
ตอบโจทย์ผิวหน้าแพรวมากๆเลยค่ะ
ปัญหาทุกอย่างที่มันมีมันหมดลงไปเลย
ขอบคุณนะคะที่ทำผลิตภัณฑ์ดีๆออกมาให้ใช้